นี่กูจะมาช่วยเพื่อนหรือกูจะมาวิ่งเล่นอีกแล้วนี่เอ้ยโอ้ยเพื่อนระวังเอาโดนตีล้มไปแล้ว แต่เพื่อนคานเข้าไม้เลยเออเดี๋ยวถ้าเกอิชามันหิ้วนะเราจะพับไม้เทกหน้ามันเองเอ้ยหิ้วสิหิ้วสิเอากูพับไม้ก่อนว่ะโทษทีเพื่อน วันนี้เราจะพาหัวขโมยสายส่องไปลง แปด วี สอง กัน มาดูกันสิว่าเราจะป่วนฮันได้สักแค่ไหน ถ้าพร้อมแล้วไปดูในเกมกันเลย มาตีละสู ด่านนครอีกแล้วเกิดตรงนี้เราคือหัวขโมยต้องไปหาเปิดกล่องก่อนละเกินนี่ไงเจอแล้ว ฮันก็อย่าเพิ่งมาตอนเปิดกล่องละเอ้าแม่มดสาวโดนตีไปแล้วเจอเกอิชาด้วย จุกให้ได้เด้องั้นเดี๋ยวเราไปหาปั่นไฟก่อนละกัน ฮันอีกตัวไม่รู้เป็นตัวอะไรนะอ่ามีเครื่องอยู่ข้างหน้าพอดีไปปั่นเครื่องนี้เลยละกัน คำว่าละกันกูมาทุกคลิปเลยนะเนี่ยเฮ้ยบัดดีเพื่อนนี่อารมณ์ดีกันจริงๆเลยแปะติ๊กเกอร์ให้สักหน่อย เห็นเงาเกอิชาอยู่ข้างหน้าเอ้าแม่มดสาวโดนตีไปสองครั้งแล้วจุกกันอยู่ข้างหน้าเรานี่เอง แต่มีเพื่อนคอยซับอยู่น่าจะไหวกันอยู่นะเราขอปั่นไฟก่อนเครื่องยังไม่เสร็จสักเครื่องเลย อ่าคาวบอยช่วยอุ้มแม่มดสาวมาทางนี้แล้วแล้วเกอิชาล่ะมันจะตามมาหรือเปล่าเอามันตามมาแล้วเพื่อนจูกันได้หรือเปล่านะเอามันมาทางนี้ว่ะเฮ้ยงั้นเดี๋ยวขอวิ่งฉีกก่อน เอาแสดงว่าเกอิชามันไม่เห็นแม่มดเมื่อกี้ นักจิตยืนทำหยังละเพื่อนอ๋อฮันอีกตัวเป็นอีกานี่เอง อ่ะโอเคมันไปไล่เพื่อนและเพื่อนน่าจะจุกได้อยู่เรามาซ้ำเครื่องเดิมก่อนละกัน แต่หัวใจก็ยังเต้นแรงว่ะโอ้ฮันมันไล่เพื่อนอยู่ข้างหน้าเรานี่เอง หวังว่ามันจะไม่ได้อยู่กันสองตัวตรงนี้นะเอ๊ะเห็นเกอิชาอยู่ไกลๆว่ะอ่าหัวใจเต้นแรงให้เพื่อนมันมาทางนี้ เครื่องก็ใกล้จะเสร็จแล้วเกอิชามันตีใครไม่ได้เลยเหรอมันเปลี่ยนไปเลยเอานักบวชหญิงโดนตีแล้ว ไหวนะนักบวชหญิงเราจะรอจุดเครื่องตรงนี้ แล้วเพื่อนก็จุกตรงเครื่องนี้เลยเอ้านักจิตโดนตีเอ้าเกอิชาไล่นักจิตอยู่ตรงนี้เหรอนักบวชหญิงล่ะโอ้นักบวชหญิงอยู่กับอีกาโดนตีสองแล้ว เดี๋ยวขอปั่นเครื่องนี้ให้เสร็จก่อนแล้วจะไปช่วยนะโอเคเสร็จแล้วเมื่อกี้เห็นนักจิตวิ่งมาตรงนี้เพื่อนมาเดี๋ยวเราหิวให้ อยู่บ่นี่อ่ะจะไปไหนอ่ะขึ้นไปข้างบนจะหิวข้างบนเหรอโอเคโอ้โหหันมันก็อยู่ข้างล่างว่ะ คาวบอยโดนตีเอ้าเกอิชาตีเหรอเออมันเปลี่ยนไปเรื่อยจริงๆเว้ย แล้วก็ไล่กันอยู่ข้างหลังเรานี่เองคาวบอยจุกมันให้ได้เด้อเอ้เอ้าพับไม้เทกหน้าเกอิชาได้ป่ะเอ๊ะเอ๊ะ เสียงหัวเราะกูเหรอเมื่อกี้โอเคมีเงินห้าพันแล้วงั้นเดี๋ยวซื้อของก่อนละกัน เกอิชาก็ยังไล่คาวบอยอยู่ตรงนี้ เครื่องก็เพิ่งเสร็จไปเครื่องเดียวเองเออหัวใจเต้นแรงเอ้าคาวบอยโดนตีสองครั้งแล้ว จุกมันให้ได้เด้อเราขอซื้อของแป๊บเดี๋ยวเราไปคอยซับนะเออเอ้าโดนตีล้มไปเลย งั้นเดี๋ยวเราไปส่องไฟฉายให้เองรอแป๊บนะเพื่อนเอ้านักบวชหญิงโดนตีล้มไปอีกคน อ่าแต่คาวบอยมีเพื่อนช่วยได้แล้วเดี๋ยวเราไปช่วยอีกแรงหนึ่งเอ้าโดนตีล้มไปอีกฮะเดี๋ยวนะอีกามันเอานักบวชหญิงนั่งตรงนี้เลยใกล้ๆกันเลยแล้วมันจะมาสองตัวไหมนี่เอ้าโดนตีล้มไปอีกแล้ว ส่องไฟฉายส่องไฟฉายเอาอีกามาว่ะโอ้ยขอวิ่งฉีกก่อนไม่งั้นโดนมันรุมแน่เลยขอโทษนะเพื่อน แล้วแม่มดล่ะอยู่ตรงไหนวิ่งตามเรามาระวังโดนมันรุมนะเพื่อนนั่นไงวิ่งฉีกออกไปก่อนเลย หวังว่าแม่มดจะจุกมันได้นะเอ้าแล้วนักบวชหญิงล่ะจะมีใครไปช่วยไหมเวลาก็ใกล้จะหมดแล้ว เครื่องก็เหลือตั้งห้าเครื่องงั้นเดี๋ยวเราไปช่วยเองละกัน เกอิชาก็ซื้อของอยู่เหรออยู่ใกล้ๆคาวบอยเอ้าเครื่องเสร็จแล้วสองเครื่องพร้อมกันเลย อ่ามีเพื่อนเข้าไปช่วยนักบวชแล้วโอเค งั้นเดี๋ยวเรารอไปช่วยคาวบอยละกัน แต่เมื่อกี้เห็นนักจิตวิ่งบล็อกนักบวชหญิงคนเดียวจะไหวหรือเปล่าอ่าศาสตราจารย์วิ่งไปช่วยอีกคนแล้ว แม่มดมานี่เดี๋ยวเราหิวให้เอ้าเกอิชามันไล่ใครอยู่ตรงนั้นน่ะน้ำหอมเหรอ อ๋อไล่น้ำหอมอยู่แต่คลาวบอยอยู่ตรงนี้มันอาจจะกลับมาเฝ้านะเก้าอี้ก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วแม่มดวิ่งฉีกไปก่อนเดี๋ยวเรารอช่วยเองนั่นไงเกอิชามันกลับมาแล้ว มาตีละมาตีละเออไปเลยเพื่อนไปเลยเดี๋ยวเราวิ่งบล็อกเองไปเลยเอ้ากระโดดข้ามหัวมันได้ว่ะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูวิ่งตามบล็อกไม่ทันยังไงดีล่ะทีนี้โอ้ยเอ้าโดนตีล้มไปแล้ว ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวเรารอจังหวะเข้าไปช่วยนะโอ้ยกูอยากซื้อปืนจริงๆเลยไอ้กูมาแล้วเอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวนักจิตส่งหิวระยะไกลมาเรารับไม่ได้เพื่อน มาตีละมาตีเลยเดี๋ยวกูจะส่งไฟฉายให้เลยเอาเพื่อนมาแล้วเพื่อนเข้าไปช่วยเลยเดี๋ยวเราส่งไฟฉายรอเองโอ้โหแล้วกูส่งไฟฉายอะไรของกูเนี่ย นี่กูจะมาช่วยเพื่อนหรือกูจะมาวิ่งเล่นอีกแล้วเนี่ยเอ้ยโอ้ยเพื่อนระวังเอาโดนตีล้มไปแล้ว แต่เพื่อนคานเข้าไม้เลยเออเดี๋ยวถ้าเกอิชามันหิ้วนะเราจะพับไม้เทกหน้ามันเองเอ้ยหิ้วสิหิ้วสิเอากูพับไม้ก่อนว่าโทษทีเพื่อน นิ้วกูก็กดเร็วเกินเอาเพื่อนมีปืนว่ะแล้วเราตบด้วยไฟฉายส่งท้ายเลย แล้วก็ช่วยได้แล้วจุกมันให้ได้เด้อทางลับก็อยู่ตรงนี้พอดีเอานักบวชหญิงโดนตีล้มไปอีก ไม่รู้นั่งเฟสไหนแล้วนะเดี๋ยวเราขอรักษาตัวเองแป๊บเพื่อนเพื่อนหิวให้เราหน่อย เดี๋ยวรอดูนักบวชจะได้นั่งตรงไหนคราวบอยก็จูเกอิชายังรอดได้อยู่เอ๊ะอย่าบอกนะเอ้านักบวชหญิง นั่งเฟสสองแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปช่วยเองเอาคาวบอยก็วิ่งมาตรงนี้พอดีเราก็มีลักบี้เดี๋ยวใช้ลักบี้วิ่งไปเลยเพื่อนรอแป๊บหนึ่งเรามาแล้วเอาอีกาซื้อของอยู่ตรงนี้อีกช่วยทันอยู่วิ่งไปเลยเดี๋ยวเราวิ่งบล็อกเองเอาเดี๋ยวกูเข้าวับก่อนมันเห็นกูไหมเนี่ย ว้าวแต่เครื่องก็เหลือเครื่องเดียวแล้วโอเคเลยอ่ะแต่หัวใจเต้นแรงอยู่นะโอ้อีกาอยู่ตรงนู้นมันไม่เห็นเราว่ะ เพื่อนสิวิ่งไปไหนอ่ะมาหิวกันก่อนเอ้าไอ้เกอิชาอยู่ตรงนี้เอ้าอีกาก็ตีน้ำหอมล้มอยู่ตรงนี้เหมือนกัน แล้วหันมันก็อยู่ใกล้กันสองตัวเลยมันจะเห็นเราไหมเนี่ยหิวต่อหน้าเลยละเกินเอ้าเกอิชามันไม่เห็นเราว่ะ เป็นไปได้อย่างไรมันไม่เห็นเราเอ๊ะอุ้ยแต่อีกาอยู่ตรงนี้มันจะเห็นเราไหมเนี่ยไม่นะกูยังหิวไม่เสร็จเลยแล้วมันก็เดินมาแล้ว ไม่มันมาเอากูแน่เลยเพื่อนบอกให้เราหน่อย โอเคนักบวชรอให้แล้วเราขอแอบเซฟอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนอย่าวิ่งลายเดียวกันดิเพื่อน แล้วเพื่อนก็มาวิ่งลายเดียวกันอีกนั่นไงโดนตีเลย น้ำหอมก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วกูก็อยากซื้อปืนจริงๆเลยแต่กูก็กลัวอีกามันมาจิ้มตูด อีกามันกลับไปเฝ้าแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปช่วยเองกูมีไฟฉายนี่แหละเดี๋ยวกูจะส่องหน้ามันเองมาตีละอีกามาตีละ มีปลาน้ำหมักปลาเฉงด้วยเพื่อนเข้าไปช่วยเลยเดี๋ยวเรารอส่องไฟฉายมันเองนี่ไงเฮ้เเป็นไงล่ะเสียบตาไหมเอาเพื่อนจุดเครื่องพอดีเลย จุกมันให้ได้เด้องั้นเดี๋ยวเรามาซื้อของก่อนละกัน โอ้เงินเรามีเป็นหมื่นเลยงั้นก็ซื้อปืนไปส่งกระบอกเลยสิคะ เฮ้ ทีนี้ก็ไม่ต้องกลัวแล้วยิงมันให้หน้าแหกไปเลย เพื่อนก็ไม่รู้เปิดประตูไหนกันอยู่นะเออตู้ซื้อชะแลงอยู่ข้างหน้าเรานี่เองเอาแม่มดโดนตีล้ม งั้นเดี๋ยวเราจะไปยิงให้เองจะทันไหมเนี่ยอู้ก็อยู่ไกลเกิน ไว้เดี๋ยวค่อยกลับมาช่วยนะเดี๋ยวไปบอกจุดว่าทางลับอยู่ตรงนี้ก่อนเพื่อนมีใครซื้อชะแลงหรือเปล่า เอาคาวบอยมาพอดีซื้อชะแลงหน่อยเพื่อนทางลับอยู่ตรงนี้ เพื่อนคนอื่นๆก็ไม่รู้เปิดประตูกันได้หรือยังนะ เอาใครอยู่บนรถไฟคาวบอยซื้อแฉลงไหมเอาไม่ได้ซื้อเหรอ โอ้คาวบอยอาจจะรีบไปช่วยเพื่อนงั้นเดี๋ยวเราซื้อเองละกัน น้ำหอมรอแป๊บนะโอเคฮะกวักมือจะให้เราหิวเหรอหรือยังไงแต่หัวใจเต้นแรงว่ะเออฮันมันจะมาแถวนี้หรือเปล่าโอ้อีกามันมาเฝ้าแม่มดเพื่อนช่วยกันให้ได้โอเคช่วยได้แล้ว มาน้ำหอมเดี๋ยวเราหิวให้ เกอิชาก็ไล่เพื่อนอยู่ข้างหน้าเราโอเคนักบวชเอาแฉลงไปเปิดทางลับแล้ว เอาศาสตราจารย์โดนตีล้ม ตาแดงหันก็ใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวรอดูจะได้นั่งตรงไหนโอ้นั่งอยู่ตรงนี้งั้นเดี๋ยวเราจะรอไปช่วยเอง เกอิชาเทเลไปประตูนู้นแล้วเราขอแอบแซบอยู่ตรงนี้ละกันเอ้าแม่มดสาวคาวบอยออกประตูได้แล้ว โอเคเลยประตูโรงเรียนก็เปิดแล้วนะสิงั้นเราก็แอบย่องเข้าไปใกล้ๆเพื่อนก่อนดีกว่าอ้าวมันมีดวงตาว่ะ โอ้ยแบบนี้มันก็เห็นกูแล้วแน่เลยนั่นไงมันเดินมาแล้ว งั้นเราก็เตรียมตัวยิงหน้ามันเลยโดนซะเฮ้เฮ้ เย้ศาสตราจารย์ก็มีเพื่อนมาช่วยพอดีเลยงั้นเราไปออกทางลับเลยดีกว่า แต่หัวใจก็ยังเต้นแรงอยู่นะเอ้าอีกายืนนิ่งเหรอโอ้นึกว่าหลุดเอ้าเกอิชามา มาตีละมาตีละอ้าวเพื่อนยิงโดนไม้ เสียปืนทิ้งเลยเอ้าแล้วศาสตราจารย์หายไปไหนอ่ะไม่มาลงทางลับเหรอเพื่อน เกอิชาก็ไล่นักบวชมาอีกาไล่น้ำหอมอู้อยู่ตรงนู้นเลยไกลมากจะรอดไหมนั่นน่ะเกอิชามาอีกแล้วเออ ตีโดนเราพอดีเลยงั้นก็เอาปืนไปกินซะเฮ้เฮ้ อะนักจิตหิวระยะไกลมาโอ๊ยปวดหัวมากค่ะอ่ะแล้วนักจิตอยู่ใกล้ๆกูก็หิวมาเหรอเนี่ยนั่นโดนตีเลยเอาน้ำหอมโดนตีล้มไปแล้วใครจะไปช่วยได้เนาะนี่กูวางไฟฉายก่อนละกันสุดท้ายแล้วมาเลยเออ เออเราต้องลงแล้วนะเพื่อนศาสตราจารย์อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ มาดูศาสตราจารย์อ๋อแอบอยู่ตรงนี้เอง แต่เกอิชามันน่าจะเฝ้าทางลับอยู่นะน้ำหอมก็บินไปแล้วนั่นไงเกอิชาเฝ้าทางลับอยู่เพื่อนลงไปเลย แหมมีดื้อมีดื้อไม่ยอมลงหลุมนะแสบจริงๆเลย